สวัสดีครับอีสานลานดินครับสวัสดีที่ทุกทุกท่านนะครับผู้ติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่า มื่อนี้ เห็นมาส่งตัวตัวรุดจองนะครับที่แรกว่าจะเอาไว้ฝึกเองละวันนี้อาจารย์ทั้งสกลมันอยากเด็กก็เลยสิให้เพิ่นนะครับ เป็นนกสามกุกครับสองกุกเต็ม คึกคึกมามีสามกุกนะครับ ชุดคู่เป็นนกคู่อ่างมาทุกตัวแล้วต้นนี้กันนาที่อ่างที่อะไรกัน แต่คารมดีนะครับ นี่ครับไปสกลนครครับอาจารย์ลังครับสกลนคร แล้วก็มันก็สิมี ทรงนก เฉลยนะครับตัว อ่าที่ผมลงคลิปมานี่แหละครับ ตัวคู่อ่างนะครับ คู่อ่างเป็นนกลุดตุ่มนะครับลุดพะเนียดเขา เป็นนกลุดพะเนียดแล้วก็มีเทพพนมอีกตัวหนึ่งครับเทพพนมนี่ อาจารย์กรนะครับเอา <laughs> เทพพนมอาจารย์กรเอา มันจะมีนกคู่อ่างคู่อ่างตัวนี้นะครับผมไปเบื้องตามที่นั่นนะครับผมเห็นลายคู่เขาทั้งต้นไม้นะครับ ทั้งต้นไม้นี่อ่าง หลายคำครับอ่างประมาณสิบสามบุแล้ว แต่ว่าตอนมันลงมาคู่สนุกผมนี่มันอ่างแค่ มันอ่างแค่หกคำหาคำหกคำครับ นี่นะครับอาจารย์ นี่ครับ ห่วงขาสีฟ้าครับ หมัดศูนย์สองนะครับสีฟ้า อาจารย์ไปฮอดกับไปเล่นเนี่ยมันเชื่องกันนะครับเดี๋ยวก็ลอยสายนี่เดี๋ยวผมสายผมติดไปบนให้นะครับเด้อ ลอยสาย ลอยสายใส่แล้วก็ เอาขึ้นชั้นไว้นะครับอาจารย์เชื่องไว้คือขึ้นชั้นครับผม คัน เขาเอาใส่กรงใส่นั่นก็ดีเชื่องซาเนี่ยจักหน่อย แต่ขึ้นชั้นนั่นเชื่องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อย่าผูกเชือกยาวเด้ออาจารย์เด้อผูกเชือกยาวบ่ได้ครับนกขึ้นชั้น นก อันบ่ทันกุ่นเฮามันจะดิ้นนะครับ ขาหอยอ่อนต้อนนะครับ <laughs> ขาหอยอ่อนต้อน เสียขาเลยกับนี้ครับคือบักตวนเป๋ผมนะ บักตวนเป๋นั่นคันบ่เสียขานั่นโอ้ราคาหลายครับ ผมขายไป ขายไปพี่น้อง เอฟ ที่ฟังเขมรนะครับทั้งเขมร มันครับตัวนั้นคารมดีเป็นลูกเซเว่นนะครับ ตัวเป๋ ตัวที่ผมเป็นธุระจัดหาติดต่อให้อยู่ ให้เพิ่นมาเอากันเองนะครับบอกโอเว่นที่หลานผมขายที่วันไลหักเด้ออาจารย์เด้อ ส่งข่าวมาแล้วครับได้นกสองตัวแล้วครับ เอาออกมาสองครั้งได้สองตัวพะนะแต่ยังขันไม่ดีนะอาจารย์นกมัน ไม่ได้เล่นไปสามเดือนนะครับสองเดือนกว่าสามเดือน นกหมานครับสายเซเว่นหมานเป็นนกสายหมานนะครับอาจารย์ลังครับบกสไม่ สกลนครครับผม ต่อไปเป็นนกคู่อ่างของพี่ฉลาดนะครับหมู่บ้าน Excel Model Model Home บอวินกับศรีราชาครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นคู่ขันลันปลาครับเทียบพนมครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอา มาใส่ที่ละตัวเนาะไม่รู้ว่าที่จับถึงตัวไหนก่อน จับถือจับถือเทียบพนมอาจารย์ก่อนก่อนครับ เป็นนกบัวแดงนะครับ บัวแดง นะครับ หน้าตาดีเลยล่ะอาจารย์ ตาแดงยิ่งคิงกับตาสวดไร้ข้อดี สนับปีกแน่นครับตัวนี้ อนาคตนกต่อครับขาหน่อยสั่นครับ ขาสั่น พอดีเล่นครับนกตัวนี้ ไงอย่ามันจับลงผิดกล้องเพิ่นตัวนี้ <laughs> อันนี้กล้องพี่ฉลาดอันนี้ครับกล้องอาจารย์ก่อนครับ เทียบพนมครับ ไป อยู่น้ำพะเยก่อน คู่ขันลันโคกลันปลา คู่หักไหลพันไหลบ่ให้อยู่บ้านน้ำพันไหลไปอยู่ทงน้ำ ส่วนลูกนกนะอาจารย์เด้อทุกท่านนะครับบ่มีนะครับบ่มีช่วงนี้หมดแล้ว สิมีลูกนกตัวหนึ่งลูกโทนกับครูเกิดพริกหวานเด้อ
ลูกคู่เกิดพริกิหวานครับ
ส ออกมาอยู่สิ
เดี๋ยวนะมัน
แยกแม่อยู่มื้อนี้แหละครับ
สิซูมจังไดเนาะวันนี้มันค่าตะไคร้
ประมาณ วันที่ยี่สิบพุ่นล่ะครับผมจังสิ
ลูกคู่เกิดพริกหวาน
แบ่งได้นะครับเนาะ วันที่ยี่สิบ กะว่า กินเหยื่อเป็นแล้วพุ่นล่ะครับกินเหยื่อแบบรอดตายรอดหยังแล้วจังซี่นะส่งไปบ่ช้ำบ่เหงา แต่ว่าหันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายแปะไว้ข้างยามผมเว้านี่ละ พอได้เบิ่งว่ามันสภาพส่ำใดแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปจับอีกตัวหนึงครับคู่อ่าง หันบ่เลี้ยงส่งขึ้นมาได้พี่ฉลาดเด้อ ขาไงครับ ตาแดงจึงครึ่งเลยครับ ลายคอ สนับปีกเบิ่งอยู่ในคลิปนะครับ บัวทั้งหลังบ่มีบ่มีหยังครับบัวหลังบัวบ่มีหยังบ่เป็นบัวแต้มบ่หยังแต่สนับปีกแน่นปีกครับ พี่เสื้อว่าผมโยนบักเทียบพนมอาจารย์กรเข้าไปนี่ยามมื้อคืนคู่อ่างสิเขาเกลียดความ อยากซับคู่ไรตีเขาอยู่ในกรงนั้นมันใส่กรงเดียวกันนะพี่ รับปากแล้วต้องให้ครับถามว่าอยากได้บ่โอ้นกตัวนี้ผมอยากได้เอาไปเฮ็ดนกต่อครับ เพราะผมมีโครงการว่าสิเฮ็ดนกพะเนียดนะครับ แต่คนเฮานะครับ เว้าได้ก็ต้องรับปากเพิ่นแล้วก็เว้าได้ก็ต้องเฮ็ดให้มันได้นะครับ คนเฮาก็ต่างจากสัตว์เดรัจฉานอยู่หม้องนี้แหละครับรักษาคำเว้า เฮ็ด ให้มนุษย์นี่ยกย้อเจ้าของเป็นสัตว์ประเสริฐกันย้อนอันสิ่งเดียวเนี่ยแหละครับ เว้าแล้วรักษาคำเว้านะครับ นั่นแหละครับ ของพี่ฉลาดนะครับเนาะ อันนี้ของอาจารย์กรคู่ขันลันปานะครับบ้านน้ำสวยครับสะไคหนองคายครับ น้องกองไปแล้วมาผิดโตผิดโตแล้วกันไปได้นะ ถือว่าเอาไปเปลี่ยนกันเองผมไม่เกี่ยว อันนี้ของอาจารย์ลังครับสกลนครครับผม ตามตัวครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพ่อกันอยู่รถครับผม สวัสดีครับ อาจารย์ผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาต้อนนกเขานะครับ มื้อนี้ สวยแล้วครับบ่ายโมงแล้ว มื้อเช้านี่บ่ทันรถนะครับเนาะบ่ทันรถ รถบ่แจ้งมาว่าสิมาหรือบ่มานะครับส่งไลน์บอกไปแล้วก็ เห็นบ่แจ้งผมมานะผมเลยนึกว่ามันรถสิบ่มา พอมาฮอดใกล้ๆอยู่แกดำนี่ครับใกล้ๆแปดกิโลผมจับเขากล้องบ่ทันครับผมก็เลยบอกรถไปว่า เดี๋ยวผมสิไปรับอยู่สารคามนะครับ เพราะว่ามันต้องมาเฮ็ดคลิปยืนยันให้นะครับแต่ละตัว อ่าคลิปนี้เดี๋ยว สิลงต่อ ต่อคลิปอ่าส่งบักสามกุกรอบก่อนนะครับตัวสามกุกหอยรอบก่อนกับนก ตัวหนึ่งนะครับนกนกอ่าลูกโทนนะครับตัวหนึ่งที่ส่งไปเพิ่น ตัวนี้ลูก ตัวนี้กับลูกโทนนะครับจับออกไม่เพิ่งจับอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ได้ประมาณเกือบสิบมื้อนะครับจับได้ จับออกมาแล้วก็เบิ่งสุขภาพแข็งแรงก็พร้อมส่งก็บอกเพิ่นนะครับเป็นนกเก็บตกนะครับรับปากไว้ <laughs> รับปากเพิ่นไว้นะครับ อ่าคล้ายๆกับว่าอาจารย์ผู้นี้นะครับโอ้อาจารย์ จานยันบ่ซื้อเหล้าอันนี้เป็นซื้อแฟนเหล้านะครับเพนพิชชา เป็นปากทางบ้านม่วงโป้ครับม่วงโป้ปทุมราชวงศานะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นของอาจารย์นพรัตน์นะครับ เราอยู่คูขัน คูขันแต่ว่าเราไปขายของอยู่ทางระยองทางปุ่นล่ะครับทางชนทางระยอง อ่านกส่งไปแปลงเง่าครับแยกแปลงเง่านัดนัดกันเราขายของอยู่ปุ่นแล้วเป็นหลักอายุปุ่นนะครับ อ่าของอาจารย์ ของอาจารย์นั่นนี่สิเป็น ลูกคู่เกิดพริกหวานนะครับ ตัวที่ผมบอกว่ามันมีลูกกันหนึ่งบ้านแยกนะครับ คู่เกิดพริกหวานนะครับสิเหลืออีกอยู่ สามชุดนะครับเป็นลูกโทนชุดหนึ่ง อ่าลูกคู ลูกคูน้ำแม่มือปืนชุดหนึ่ง ลูกโทษน้ำแม่มือปืนชุดหนึ่งแล้วก็ผมพักแล้วนะครับพักพักผสมแล้ว แม่มันจะฟักอยู่ชุดหนึ่งนะครับ เป็นโตแล้วผมไปเบิ้งมือนั่นว่ามัน เป็นลูก เห็นแตกมาหน่วยหนึ่งครับลูกโทนก็อาจจะเป็นลูกคูนะครับเพราะว่ามือเศร้านี่ลงไป อ่าเห็นเปลือกไข่อีก ชุดหนึ่งลงมานะครับสิมันเป็นลูกคูละเดี๋ยวผมอยู่ไทยเบิ้งอีกทีหนึ่งนะครับก่อนผมไปพอมันนี่บ่เฝ้านะครับนัด รถรับกันอยู่ในโตสารคามประมาณสี่โมงแรงครับสี่โมงแรงเดี๋ยวนี้เป็นเวลา บ่ายโมงกว่าเนาะตอนนี้ แล้วก็สิมาแจ้งข่าว อ่าที่ส่งไปรอบก่อนนะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดชิปต่อไทยนี่แหละ บักพริกหวานกับเทียบคู่ผสมนะครับเทียบติดแล้วนะครับเหลือแตะล่อกงผสมสั่งบันเฮ็ดอยู่นะครับ สั่งบันเฮ็ดอยู่ก็ดีผสมสองแม่ครับผมผสมสองแม่ ถามว่าผมมีนกเล่นผมบ่มีครับ <laughs> บ่มีนกเล่น ผมฝึกนกไม่ครับเดี๋ยวนี้มีบักอึกอักมีอย่างเนี้ยนี่แหละ แล้วก็ นกต่อผมนี่มีตัวเดียวแต่ว่าพร้อมส่งนะครับอยู่ทั้งหัวผมเนี่ย เป็น บักแซมสันนะครับบ่พอบ่ทันพร้อมส่งเพราะว่าฉี่เขียวนะครับ อาจารย์ทั้ง อ่าจักรลาดเขามาเอาก็เลยได้ให้ตัวตัวเจนไปนะครับให้บักแลมโบไปบักแลมโบเนี่ยว่าสิให้อาจารย์สปปลาวนะครับตกลงกันไว้ว่าสิให้เล่า เป็นนกคู่อ่างสามสี่ค่ำนะครับบักแลมโบ ตัวนั้นเตะไปกับขันครับกิ่งไปกับขัน <laughs> ผู้เฒ่าสองคนนะครับผู้เฒ่าผัวกับเมียเฒ่าๆแล้วมาเอาแต่เห็นใจเพิ่นนะครับเพราะว่าบอกว่าให้เพิ่นเข้ามาเพิ่นมันกับเพิ่นได้มาแล้วไหม เพราะว่ามันบ่มีเนาะผมก็เลยว่าเอ้าในมามาแล้วก็เลยพอมันฉี่เขียวอ่ะตัวสิให้เล่าเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังกิบปีกอยู่นะครับกิบปีกลงสลักยิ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 กอยู่ บัดนี้เพิ่นเรียกว่าเอานั่นเด้มันคือเห่าอยู่ว่าซั่น <laughs> ผมก็เลยปลดกรงมาให้เบิ่งกับฉี่เขียวย่องๆล่ะครับ จับตัวใดก่อนดี จับของอาจารย์นพรัตน์เนาะ ตัวนี้ก็จับมาไว้นะครับเสียนเอิกงามๆมาลูก ผู้เกิดพริกหวานไหมอีพริกน้อยไหม เสียนเอิกดีทุกตัวเลยวะ นะครับอาจารย์นพรัตน์เป็น ลูก ของ บักพายุนะครับพายุเมียสายจวดนะครับตัวนี้ มันเช็ดจังไรล่ะ ความจำเป็นของเราแล้วก็บอกให้ฟังเนาะก็เป็นตะเลียตนอยู่ ไปซื้อนก ก็ มันก็บ่ขัน เล่าไปน้ำรถเนาะ ไปน้ำรถขายของแม่อาจารย์มันก็สิบ่ขันล่ะมันตื่นเนาะนกไง ผมก็เลยว่าแนะนำเอานกน้อยบัดนี้ เราก็โทรมาคุยกับผมเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นล่ะครับโทรมาเล่นน้ำกันยามมาแลงก็เลยเอ้าตัดสินใจว่ะ ก็เลยเอา ลูกพายุชุดที่ผมจับ ขึ้นกรงเตรียมแล้วครับเตรียมอีกสองเดือนผมก็ว่าสิฝึก ชุดนี้จะเข้า สามเดือนนะครับสามเดือนกว่าสิสี่เดือนนะครับบุนี่ ตัวนี้ผมถอดเสียกทีหนึ่งแล้วผมว่ามันนกแม่ เห็นมันเล่นแล้วโทรมาพวกนั้นได้ยินน้ำกันแล้วเลยว่าโอ้ยผมตัวนี้สเปียงพะนะ ไปบ่เป็นแล้วผมก็ได้เอาไปเอามาก็ได้ให้เล่านะครับหันผมขายไปหลายผมก็มีนกฝึกนะอาจารย์เนาะ ก็เห็นใจผมนั่นเพราะว่าผู้ลางคนกับเพิ่นฝึกบ่เป็นมันก็จะได้นกต่อเนาะ ฝึกบ่เป็นมันจะได้นกต่อหั่นน่ะเฮาขายนกพร้อมฝึกไปหลายๆก็บ่มีนกต่อนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นชุดน่องตัวแถมให้อาจารย์ก่อนนะครับ ชุดนี้นี่อ้วนง่ายทุกตัวนะครับ อีสานลานดินสิบห้าครับห่วงทองครับ นกผูล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ บ่พอใจซื้อขึ้นนกผม <laughs> บ่อยากเลี้ยงซื้อขึ้นอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ผู้ใดเอาไปก็ได้บอกผม ผมถามซื้อหลายตัวไว้ผู้ใดขายผม มาแล้วครับ ไปมันมันคำคำคุ้นๆนะลูกเด้อ ตัวนี้ตีคนเนี่ยอาจารย์ เสียกเดี๋ยวผมก็สิเอาใส่ไว้น้ำมูนี่เลยเด้ออาจารย์เด้อ ใส่กับขากันพ่อไก่เอาเข้าไป คลิปนี้สิยาวจังหน่อยนะครับช่วงนี้ว่ามีคลิปโนต่อดอกเด้อนกพี่น้องไง ว่ามีนกต่อน้ำบ้านเพิ่น มีแต่ผู้เพิ่นเอาไปแล้วมาโทษมาเยอะๆเฮานั่นแหล้ว อาจารย์ กวนกะเย้ยอาจารย์โคบานทั้ง หวยแถลงกะย่อยเย้ยว่ามือสองไงมือนี่สามไงอยู่ว่ามันนั่นเลยเอาคัก ไม่อยากเอาเฮาไปแล้วมาเย้ยเฮา บางวันไม่นะครับไปจักรลาดไปไปอันหวยแถลงนะครับ แต่ว่าอาจารย์พอที่เอาไปจักรลาดแต่ก็โทษถามเขาเป็นได้เดี๋ยวพ่อเอ้ยวะ ถ้ามันบ่ขันก็บอกลูกได้วะ เอาขึ้นอยู่เด้อฉันบอกไว้ขึ้นจังไดไม่แต่สิไปเอาอีกละเพราะว่าไปอีกละ <laughs> เอาเข้าไปผู้ใดแต่ละคน ผิดใจเพิ่นพิดใจตัว ขายเสือเหลือตาแมว พี่น้องเอ้ย เสียกนะครับเด้ออาจารย์เด้อ บ่มีนะครับบ่มีอีหลีผมบอกซื่อๆคันสมมุติผมขายหลายผมก็บ่มีนกฝึกเนาะ ก็จักสิว่าจังได ว่าบ่ให้บ่ให้เพิ่นก็บ่ฟังบ่ฟังคือเก่าหั่นล่ะ ขายก็บ่บ่เหลือจักเม็ด บ่เหลืออีหลีนะครับลูกนกบ่บ่ได้เว้าเล่นเข้ามาเบิ่งครับผู้ใดอยากรู้อยากเห็นกับตาเข้ามาเบิ่ง บ่มีตัว ตัวเพื่อ บ่มีเหตุผลนะครับไผสิบ่อยากได้เงินเนาะ แต่ว่ามันบ่มีให้ก็เต็มใจละพี่น้องเอ้ยนะครับตัวนี้ อาจารย์นพรัตน์สมนามนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ แปลงยาวจุดลับ อ้าวลงวันนี้ก่อน ตัวต่อไปนะครับเด้อ ตัวต่อไปเป็นของอาจารย์ปทุมราชนะครับอาจารย์ยันปทุมราชนะครับ งามมิหลีครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปแปะไว้ที่ผมถ่ายเบิ่ง แต่ว่ามีลูกนกอยู่คู่หนึ่งนะพี่น้องนะ
ลูกผู้เกิดพริกหวานครับ
ลูกนกคู่หนึ่ง
เดี๋ยวนะมันสิซูมจัง
เป็น ลูกแม่ โคโต้ศูนย์หกนะครับที่ผมเอามาจากอาจารย์หนุ่ม คนหลังเขานะครับเล่าเซิ่งแบบนี้เล่าเล่เอามาให้ผมผสม
ย่างผ่านหน้ากล้องไปว่าหันเป็น ลูกแม่พ่อโตแล้วครับอีพ่อโต
ให้ผมผสมแล้วนี่เล่าเล่เอานกมาให้น้ำคูหนึ่งนะครับเนาะ
นี่ครับตัวนี้ ว่ามันของผมเด้อตัวนี้
เสียนเอิกงามงามพี่น้อง
เป็นของอาจารย์หนุ่มคนหลังเขานกเขาใหญ่คนหลังเขาครับ
เสียนเอิก นะครับ
ช่องนกเขาใหญ่คนหลังเขา
ไปใส่ละบาทนี่ไปใส่ละบาทเนี่ย
งามของเราอยู่เด้
เสียนเอิกงาม หาซอยกันแบบพี่น้อง
ตัวล่างเป็นตัวปลูกว่าผู้ส่ง
ตายถิ่นซื่อๆอึ๊บเอ้ยหล่น
ของอาจารย์หนุ่ม ตัวบนจะเป็นนกแม่มาผู้ส่ง แล้วผมตัวนี้ครับ
ผู้แฟนไปอยู่บ้านนะครับ
ไล่ดี <coughs> เสียงามครับ
ก็เลย ให้
พอที่เรามาตา
ภรรยาเล่านะครับมาหลับเทียนเนาะ
จักราชในวันนี้เราโอ้ยเราอยากได้ครับนกตัวนี้ โอ้ยงามแต่งามแต่ลูกงามแต่
โอ้โหขาหักครับ
เสียงนกเห็นเลย <laughs> งามของไล่ดีเป็นไล่กาบหอยครับ
หูขาขวานะครับ
เป็นไล่กาบหอย เป็นไล่กาบหอย
อีสานลานดินสิบ
งามครับเสือหลังดี
สิบแปดถึงสิบเก้าเนี่ยอาจารย์
นกน้อยครับเนี่ย
เขียวขอบขาวนะครับ
พร้อมส่งเรียบร้อย
ลูกผู้เกิดพริกบานเขียวขอบขาว ผูล้านเปอร์เซ็นต์ครับ กล้องนี่นะครับ
แข้งขา
ประมาณนี้ครับ
มาหยุดนิ่งๆให้เบิ่งเนาะ
ไปลูกไปไปอยู่น้ำเพลินคำคำคุ้นๆเด้อ
ไล่กาบหอยงามนะนกตัวนี้ ผู้หลายเถี่ยล้านเปอร์เซ็นต์กันตรงนี้ โอ้เสียงโอกงาม งามงาม
ผู้ที่เสียนกต่อกันรอจังหน่อยเด้ออาจารย์เด้อ
รอ โอ้นี่นี่นี่ผมนึกว่าสีโอ้ย
อ่าจัง เสียเฟ้นนะครับกับ
ไม่เบิ่งชัดๆเนี่
เฟ้นก็โทรมาบอกว่า
ย
จะส่งคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยอยู่ก็ว่าใกล้แล้วละอ้ายว่าซั่น
เออ
เสียเฟ้นเอาไปฝึกซอยนะครับ
อืมของอาจารย์นุ่มกับงามเนี่ย
ผมฝึกผู้เดียวว่าท่านหรอกครับ
ตัวใหญ่ นี่รุ่นรุ่นเดียวกัน
คันบ่จ้างเพิ่นเนี่ยบ่ได้หรอกครับ
สี่สิบมือสี่สิบกว่ามือนี่ อาจารย์หนุ่มตัวนี้งามนี่ นี่งาม บ่รู้ว่าเราสิแบ่งบ่เดี๋ยวผมไปถามเบิ่งให้เด้อตัวนี้งาม
จ้างคนฝึกซอยก็จังสิได้พ่อให้พี่ให้น้องนะครับ เรียบร้อยครับผม อาจารย์เพชรพิชานะครับ ชุมาพร ปากทางม่วงโป้นะครับ ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญนะครับ ตามนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมสิพาเบิ้งนกอีกทีนึงครับผม ครับผมแม่นี่เป็นแม่บักหวานเจี๊ยบนะครับ แม่ของหวานเจี๊ยบนะครับครับพออ่างคู่อ่างหนุนอ่างนะครับเป็นชุด วี ไอ พี ที่ผมให้ไปนะครับ จกไข่ไปแล้วไข่หนึ่งครับไข่ชุดหนึ่งชุดที่สองมันกำลังสิไข่อีกตัวนี้นั่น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 แม่นไข่อีกแล้วนิดนึงพี่น้อง ครับ มันเป็นช่วงพักไข่นะครับช่วงว่างหันผมเพิ่งเริ่มให้เสื่องกันมาอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับจกไปแล้วชุดหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งนะครับ คู่อ่างหนุนอ่างครับ ให้ลูกบางที่ก็เป็นเทพพนม มาเรียกว่ามีเทพพนมกำไม่รู้สินะ <laughs> โอ้ยมาเรียกกันนกปางกันเรียนที่บ่คือกันเด้อคนหน้าบ่ไปทั่วแล้วตัวเว้ย ชุดนี้เป็นพายุครับพายุกับอีจวดนะครับอียุริ พายุกับแม่ยูรินะครับ อียุริอียุริสายจวดครับคู่ขี่แตกครับ ใครมาทัดมี่นะครับผมเพิ่งจกออกไป ผมเพิ่งจกออกไปชุดที่สองจกออกไปว่าไงใดนะครับบางมือสองสามมือเนี่ยครับชุดที่สอง อ่าชุดแรก ให้ตัวนี้ฝักครับแต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งอีกคือเก่านะอาจารย์ว่ามัน มันสิเป็นโตว่าเป็นโตนะครับ อาทิตย์หนึ่งเขาก็มาเช็คนะครับมือปืนนะครับมือปืนฝักไข่ นี่ครับลูกพายุครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวคอกต่อไปครับ มาถึงมือปืนคอกนี่ครับว่างนะครับว่างมันบ่ทันพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นลูกของอาจารย์นุ่มคนหลังเขานะครับสายวิ่งนะครับผู้ใดอยากได้ก็ทักมาครับผม ชุดนี้กับบ้านพร้อมพี่น้อง บ้านพร้อมฟักนะครับ ครับชุดนี้ฟักไข่พายุครับ ชุดที่สองที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับไข่พายุ ตัวนี้กำลังสิพร้อมฟักครับผมเอาไข่ปลอมเอาไข่ นั่นในฟักเล่นครับซ้ำไข่ออกนะครับ ชุดนี้เฮือนครับเอาไข่ปลอมรอให้ฟักซะก่อน ส่วนชุดนี้นะครับ ชุดนี้ นะครับ เป็นลูก ครูเกิดพริกหวานครับอีพริกน้อยนะครับเนาะ กับเซเว่น นี่แหละครับ ชุดหนึ่ง นี่เป็นชุดร่องสุดท้ายนะครับร่องสุดท้ายสุดท้ายดีอยู่น้ำแม่นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังพุ่นครับผม เอายางพันนี่บางท่านก็สงสัยนกหลายๆมันยังบ่ยังอีหลีตี้เอาเอาบ่ยัง ตัวเฮ็ดหยังน่ะนกแม่ครับหันหน้ามาใส่เฮาอยู่นั่น สองตัวน่ะนกแม่ครับทั้งหมดน่ะนกแม่ครับ <laughs> เป็นนกแม่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทางปุ่นครับ คอกอีกพริกหน่อยนะครับ ครับบัดนี้เป็นมือปืนเตรียมเข่าคู่นะครับฉันพร้อมเมื่อใดก็สิเอาลงกงไงเพื่อสิเข่าคู่ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็นบักอ้างนะครับอีหวานใจ แม่อ่างหวานใจนะครับ ฝักไข่ สองหน่วยคือออกมาจากคอกฝักละเฮ้ย ทั้งสี่แหละครับปัญหามันเขาก็ต้องแนมครับมือแรงกันบ่ฝักก็ต้องเฝ้าไปแม่อื่นครับ มันฝักได้ หลายมือแล้วดิ เป็นหาหกมือแล้วสิเป็นอาทิตย์แล้วมันฝัก นะครับเบิ่งต่อไปครับ ทั้งพี่บัดนี้ ทั้งพี่นะครับ ทั้งพี่ก็เป็นชุดหนึ่งครับลูกเซเว่นคือกันครับแต่ว่าเบิ่งทรงสิว่าเป็นตัวนะครับเนาะชุดนี้ เบิ่งเช็คแล้วว่าเป็นตัวนะครับเช็คแล้วใคร เป็น บ่มีเชื้อครับ ชุด นี่อีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้ก็ เป็น ลูกอ่าอ่างแม่หวานใจนะครับ บ่รู้ว่าสิมีเชื้อหรือบ่เบิ่งครับชุดนี้บ่บ่รู้ แล้วก็ ยับมะนีครับ ยับมะนีเออนี่เดชุดหนึ่งก็ได้เซเว่นหวานเย็นเซเว่นแม่หวานใจ นี่ครับอีกชุดหนึ่ง เอาลูกน้อยออกแล้วพี่น้องลูกน้อยออกแล้ว ลูกน้อยออกลูกน้อยออกพี่น้อง เอายับขึ้นยับขึ้น นานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่พี่น้อง เอา นี่เห็นว่าพี่น้องลูกน้อย แนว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 อยู่นี่ ครับผมแตกเนยหน่วยหนึ่งเหรอครับเหลืออีกหน่วยหนึ่ง เอาซ้ำตัวพี่น้องตอนนี้ว่ามีสามชุด นี่ครับชุดล่องเทียต่อไปนะครับเด้อ เสียนสอเริ่มออกมาแล้วครับลูกโทนนะพี่น้องเด้อ ลูกโทนครับลูกโทน ลูกโทนครับลูกโทนเซเว่น ครับเซเว่นพริกน้อยนะครับ นี่ครับถูกทน ชุดนี้ว่างครับ บานีสิฮามาเบิ้งแม่มันนะครับแม่ก็พอมัน นี่ครับแม่ก็พอมัน เซเว่น เซเว่นกับแม่คู่เกิดพริกหวานฝักไข่สองหน่วย ยับกินกันได้ยับกินกันได้ยับกินกันได้อุ้ยตาย ในสองตัวอีหลีพี่น้อง ในสองตัวอีหลีเดี๋ยวผมเอาให้เบิ้ง บินสวนออกมาซะล่ะ สวนออกมาเนี่ยมึงเลี้ยวเลยเด้ ครับได้สองตัวพี่น้อง ได้สองตัวเนาะ เดี๋ยวเห็นปะ ได้สองตัวครับ เป็นสองตัวตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่นะครับเนาะ ฝากทางมือกัน เอานะครับเป็นลูกคู่สองแหละครับ ไผจองกับเตรียมตัวนะครับเด้อ ตัวนี้จะเป็น คุณเซเว่นครับ นี่ครับเซเว่นห่วงขาเซเว่น เซเว่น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 ตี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 โอ้ตีเก็บตัวละ ให้ลูกเก่งครับไอ้นี่ ตัวนี้เป็นคู่เกิด ถ้าพี่น้องอยากเห็นนะครับ เป็นคู่เกิดอ่าวันใหม่นะครับ ที่ใจลูกไปที่ห่วงเขียวว่าขอบขาวนะครับผู้ใดๆไปคือลูกแม่นี่ครับผม คู่เกิดวันใหม่นะครับบวกเซเว่นครับแลนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ หันหมันคือวันใหม่เตรียมเฮ่เลยครับ หวานคือวันใหม่หวานคือพอมันเนี่ยเตรียมเฮ่เลย เอาครับผมตามนี้ครับ เดี๋ยวจังหวะกันไหมอีกทีนึง เออพี่น้องเลย